สวัสดีเช้าวันอังคารที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กับการอัปเดตประเด็นสำคัญสำหรับภาคการเงินการลงทุนผ่านทาง AWAM Morning Brief ได้ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไปโดย AWAM Research Product Team นะคะ วันนี้ต้องขออนุญาตนะคะ ไม่ได้เป็นวิดีโอนะคะ จะเป็นตัวของ Record ตัวเสียงนั่นเองนะคะ ก็ต้องบอกว่าตลาดหุ้นสหรัฐนะคะ มีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบนะคะ เพื่อรอการเปิดเผยการรายงานตัวเลขของ Fed Minute นะคะ ก็เป็นรายงานในการประชุมของเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมานะคะ โดยในวันพุธเนี่ยจะมีการประกาศนะคะ ซึ่งตลาดเนี่ยประเมินว่าโพเวลเนี่ยจะแถลงสำหรับนโยบายดอกเบี้ยที่ยังคงปรับขึ้นอยู่หลังจากเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงกว่าเป้าหมายนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยเศรษฐกิจอเมริกาก็ยังไม่ได้เข้าสู่ภาวะถดถอยนะคะ ซึ่งประเด็นนี้จะเป็นปัจจัยบวกที่สนับสนุน sentiment การลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงค่ะ นอกจากนี้เนี่ยตลาดรอการประชุมในแจ็คสันโฮลนะคะ ในวันที่ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด นี้นะคะ จะมีการบ่งชี้เรื่องของนโยบายดอกเบี้ย การทำ คิว ที แล้วก็ภาพรวมของเศรษฐกิจสหรัฐนะคะ จากหัวข้อนะคะ reassessing constraint นะคะ of uh, on the economic and policy นะคะ Bank of America ค่ะ ล่าสุดเนี่ยมีการประเมินว่าการลดสภาพคล่องหรือ คิว ที เนี่ยจะส่งผลต่อ movement ของตลาดประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งหากเฟดเนี่ยทำ คิว ที จนถึง สองพันยี่สิบสาม ตามแผนนะคะ จะเป็นแรงกดดันต่อ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย นะคะ ปรับตัวลดลงประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือมี correlation กันนั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยมีการปรับตัวบวก สี่จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มทำ คิว ที ในเดือนมิถุนายน ทำให้ตลาดเนี่ยตีความว่าการทำ คิว ที เนี่ยได้ซึมซับไปแล้วก่อนหน้านะคะ ในขณะที่ปัจจุบันเนี่ยจับตากับเรื่องของน้ำหนักของดอกเบี้ยมากกว่านะคะ ทั้งนี้เนี่ยการทำ คิว ที หรือการลดสภาพคล่องเนี่ยถือเป็น financial condition ที่สำคัญนะคะ เพราะว่า concern กับ real yield โดยจะส่งผลกระทบต่อ earning แล้วก็ พี อี multiplier นะคะ โดยณระดับปัจจุบันเนี่ยจะเห็นได้ว่า real yield เนี่ยยืนยืนในแดนบวกนะคะ ก็ทำให้ พี อี multiplier premium เนี่ยมีการปรับตัวลดลงค่ะ หุ้นกลุ่ม defensive stock ค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะนำโดย consumer staple แล้วก็ utility นะคะ หลังจากตัวเลขของ Fed New York Manufacturing Survey เนี่ยออกมาหดตัวนะคะ สามสิบเอ็ดจุดสาม จากการขยายตัวที่ สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ในเดือนที่ผ่านมานะคะ ทางนี้เนี่ยแรงกดดันของภาคการผลิตเนี่ยมาจากคำสั่งซื้อใหม่ที่หดตัวลงมากถึง ยี่สิบเก้าจุดหก ในขณะเดียวกัน shipment ก็ลดลงนะคะ ยี่สิบสี่จุดหนึ่ง ค่ะ หลังกังวลเรื่องของเศรษฐกิจถดถอย แล้วก็ มันมีความกังวลเรื่องของ recession fear ด้วยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ยหุ้นกลุ่ม Tech กับ Consumer Discretionary นะคะ ก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ หลังราคาน้ำมันเนี่ยปรับตัวลดลงมาก็ส่งผลเชิงบวกต่อทิศทางของเงินเฟ้อนะคะ ที่อาจจะปรับตัวลดลงนะคะ สะท้อนการผ่อนคลายของดอกเบี้ยที่มากขึ้นค่ะ จากประเด็นที่จอร์จโซรอสเนี่ยได้มีการเพิ่มเงินลงทุนในหุ้นกลุ่ม Tech โดยมีการซื้อ Amazon Salesforce แล้ว Alphabet นะคะ ก็ได้มีการรายงานจาก Stanley Druckenmiller นะคะ Family ก็เป็นตระกูลใหญ่ในตระกูลของ Morgan นะคะหนึ่งในสามตระกูลใหญ่ของโลกนะคะ ที่ back อเมริกาอยู่นะคะ ก็ประกาศว่าได้มีการขายหุ้นกลุ่ม tech ตั้งแต่ไตรมาสสองนะคะ ซึ่งประเมินว่าตลาดเนี่ยเข้าสู่bear market จากแนวโน้มของการขึ้นดอกเบี้ยนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ มีอีกหลาย fund house แล้วก็รวมถึง Iconic Capital นะคะ ซึ่งดูแลกลุ่มเศรษฐีนะคะ ในกลุ่มของ Silicon Valley นะคะ อย่างเช่น Mark Zuckerberg นะคะ ก็ได้มีการประกาศว่ามีการเพิ่ม position ในหุ้นกลุ่ม tech ทั้ง Alphabet Meta แล้วก็หุ้นกลุ่ม Big Tech นะคะ หลังจากที่มันมีการปรับตัวลดลงมาในไตรมาสสองนะคะ แล้วเขาก็เพิ่ม position เข้าไปนะคะ ก็ อ่าอันนี้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าเข้าถัวนั่นเองนะคะ หลังจากที่มันมีการปรับตัวลดลงมาค่อนข้างแรงในไตรมาสสองค่ะ หุ้นกลุ่มค้าปลีกค่ะ มีการปรับตัวลดลงค่ะ หลัง earning เนี่ยออกมาต่ำกว่าคาดนะคะ จากผลกระทบเรื่องของเงินเฟ้อก็กดดันให้กำไรของบริษัทเนี่ยน้อยลง นอกจากนี้เนี่ยเฟดแอตแลนตานะคะ มีการประกาศตัวเลข จี ดี พี ในไตรมาสสามนะคะ จากโมเดล GDPNow ซึ่งบ่งชี้ว่าการขยายตัวเนี่ยมีการขยายตัวมากขึ้นนะคะ จากเดิมเนี่ย หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ มาที่ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ประเด็นหลักๆก็มาจาก private inventory ที่มันมีการปรับตัวลดลงมานั่นเองค่ะ ค่าเงินดอลลาร์ค่ะ มีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นนะคะ แต่ระดับที่ หนึ่งร้อยหกจุดสี่ศูนย์ หลังความกังวลเรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงนะคะ รวมถึงภาระหนี้ภาคอสังหาริมทรัพย์นะคะ ส่งผลให้ค่าเงินหยวนเนี่ยอ่อนค่าลง นอกจากนี้เนี่ยการคาดการณ์แนวโน้มเศรษฐกิจในยูโรโซนและ ในยูโรโซนและอังกฤษนะคะ ก็ยังอยู่ในภาวะของเงินเฟ้อในระดับสูงนะคะ ก็กดดันการขยายตัวของ จี ดี พี นะคะทำให้ค่าเงินยูโรแล้วก็ปอนด์เนี่ยมีการอ่อนค่าลงนะคะ รวมถึงหยวนด้วยก็ส่งผลให้ดอลลาร์ก็กลับมาแข็งค่าขึ้นนั่นเองนะคะ นักวิเคราะห์เนี่ยประเมินว่าร่างกฎหมาย Inflation Reduction Act นะคะ ที่มีการอนุมัติไปแล้วนะคะ จากสภาล่างและสภาบนตอนนี้ต่อก็รอตัวของไบเดนที่เซ็นอนุมัตินะคะ เพื่อบังคับใช้นะคะ สามารถเนี่ยจะสามารถลดเงินเฟ้อได้มากถึง ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ อ่าอันนี้ก็มาจากที่เงินเฟ้อเนี่ยทำให้ต้นทุนสูงขึ้นนะคะ เฉลี่ยประมาณ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เหรียญต่อคนต่อเดือนนั่นเองนะคะ ราคาน้ำมันค่ะมีการปรับตัวลดลงนะคะ ดับเบิลยู ที ไอ อยู่ประมาณ แปดสิบแปด เหรียญ Brent อยู่ประมาณ เก้าสิบสาม เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ จากการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีน แล้วก็รวมถึงข้อตกลงนิวเคลียร์ของอิหร่านและสหรัฐนะคะ ซึ่งอิหร่านเนี่ยคาดว่าจะได้รับการตอบกลับจากสหรัฐในอีก สอง วันข้างหน้านะคะสำหรับประเด็นการคว่ำบาตรอิหร่านในรัฐบาลถัดไปนะคะ ทั้งนี้เนี่ยอิหร่านเนี่ยสามารถจะ supply น้ำมันได้เพิ่มขึ้นนะคะ หากมีการปลดล็อกตัวนี้นะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง ล้านถึงหนึ่งล้านห้าแสนล้านบาร์เรลต่อวันนะคะ ในอีก หก เดือนข้างหน้าค่ะ รวมถึงอาจจะมีการส่งออกแย่แร่ยูเรเนียมนะคะ เพื่อใช้ผลิตโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ด้วยค่ะ ราคาทองคำค่ะ มีการปรับตัวลดลงแต่ระดับที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ เหรียญต่อทรอยออนซ์นะคะ จากแรงกดดันเรื่องของดอลลาร์ที่แข็งค่า ในขณะที่ real yield เนี่ยมีการปรับตัวลดลงในกรอบที่ประมาณ ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะส่วนตัวของ bond yield ค่ะ มีการปรับตัวลดลงทั้ง สิบ ปีและ สอง ปีนะคะทำให้ spread ของ bond yield เอ่อ spread สองทับสิบนะคะ ยังคง invert อยู่ที่ระดับลบ ศูนย์จุดสี่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ ส่วน spread สามเดือนทับสิบ ปีค่ะ อยู่ที่ระดับ ศูนย์จุดศูนย์เจ็ด ค่ะ ใกล้แต่ระดับศูนย์นะคะ ก็หากตัว spread สองทับสิบ ปีและ สาม เดือนทับสิบ ปีเนี่ยมันมีการปรับตัวลดลงหรือต่ำกว่าศูนย์เนี่ย มันจะเป็น trigger point อันหนึ่งที่จะบ่งชี้ได้ว่าอาจจะมีการเกิด recession ได้ในอีก หกถึงสิบแปด เดือนข้างหน้านั่นเองนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ตอนนี้ตลาดเนี่ยประเมินว่า recession เนี่ยอาจจะเกิดขึ้นได้ก็จริง แต่อาจจะเป็น mild recession หรือ recession ที่แบบเบาบางนั่นเองนะคะ จากภาคแรงงานที่มันมีการฟื้นตัวค่ะ ตลาดหุ้นยุโรปค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นในกรอบแคบนะคะรอหลังจากรอตัวเลข จี ดี พี แล้วก็เงินเฟ้อที่จะมีการประกาศในสัปดาห์นี้ค่ะ ทั้งนี้หุ้นกลุ่ม Energy แล้วก็ Basic Resources เนี่ยมีการปรับตัวลดลงนะคะ ในขณะที่ Healthcare Construction แล้วก็ Chemical นะคะ มีการปรับตัวบวกค่ะ อย่างไรก็ตามค่ะ ความเสี่ยงสำหรับการเกิด recession ในยูโรโซนเนี่ยยังคงเป็น เรื่องที่ต้องระมัดระวังนะคะ หลังแนวโน้มเงินเฟ้อเนี่ยยังอยู่ในระดับสูงจากวิกฤตพลังงานที่ยังไม่แน่นอนสำหรับในช่วงฤดูหนาวนะคะ โดย recession probability ล่าสุดเนี่ยของในยูโรโซนเนี่ยมีการปรับเพิ่มขึ้นมาที่ หกสิบสาม จุดนะคะ กดดันค่าเงินยูโรให้อ่อนค่าในทิศทางเดียวกับค่าเงินปอนด์หลังจากแนวโน้มเงินเฟ้ออังกฤษเนี่ยที่จะมีการประกาศในวันพุธเนี่ยมีแนวโน้มจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หรือเร่งตัวขึ้นนั่นเองนะคะ คาดว่าน่าจะอยู่ระดับประมาณ เก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะ ซึ่งสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีค่ะทำให้อังกฤษอาจจะต้องเร่งขึ้นดอกเบี้ยต่อไปค่ะตลาดหุ้นเอเชียค่ะปรับตัวผสมผสานค่ะ ตลาดหุ้นอินเดียและเกาหลีใต้เนี่ยหยุดทำการเมื่อวานนี้นะคะ ส่วนตลาดหุ้นญี่ปุ่นก็ปรับตัวบวกหลัง จี ดี พี ขยายตัว สองจุดสองเปอร์เซ็นต์ ในไตรมาสสองนะคะ ส่วนตลาดหุ้นจีนก็รับแรงกดดันนะคะ ต้องบอกว่าปรับตัวลดลงในกรอบแคบนะคะ หลังจากที่จีนเนี่ยมีการประกาศตัวเลขเศรษฐกิจออกมาชะลอตัวโดย Retail Sale ค่ะประกาศมาก็ปรับตัวลดลงมา สองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ จาก สามจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ Industrial Production ค่ะ ก็แฟลตๆนะคะ อยู่ที่ประมาณ สามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จาก สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ Fixed Asset Investment นะคะชะลอตัวลงมาที่ ชะลอตัวลงนะคะจาก หกจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ มาที่ ห้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ House Price เนี่ยหดตัวลงประมาณ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นอกจากนี้เนี่ยอัตราการว่างงานนะคะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นด้วยนะคะจาก สิบเก้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ มาที่ สิบเก้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะคะในขณะที่อัตราการว่างงานในชนบทนะคะหรือ Urban Unemployment เนี่ยก็ปรับตัวลดลงมาอยู่ที่ประมาณ ห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ จาก ห้าจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะทั้งนี้เนี่ยการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนเนี่ยส่วนหนึ่งมาเป็นผลมาจากนโยบายของ Zero Covid นะคะทำให้เศรษฐกิจเนี่ยมีการชะลอตัวลงรวมถึงความกังวลเรื่องของภาระหนี้แล้วก็สภาพคล่องในตลาดอสังหาริมทรัพย์จีนนะคะทำให้ธนาคารกลางจีนนะคะหรือ พี บี โอ ซี ล่าสุดก็ตัดสินใจปรับลดอัตราดอกเบี้ยนะคะโดยอัตราดอกเบี้ยเงินกู้เจ็ดวันเนี่ยปรับตัวลดลงมาที่ สอง สองเปอร์เซ็นต์ นะคะจาก สองจุดหนึ่ง ค่ะและดอกเบี้ยเงินกู้หนึ่งปีปรับตัวลดลงมาจาก สองจุดแปดห้า มาที่ สองจุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็ทำให้ค่าเงินหยวนอ่อนค่าลงมาที่ หกจุดแปด ค่ะเหรียญต่อหยวนต่อดอลลาร์นั่นเองค่ะทางด้าน geopolitics ค่ะจีนได้มีการซ้อมรบอีกครั้งนะคะในใกล้ช่องแคบไต้หวันเมื่อวานนี้นะคะหลังจากที่คณะผู้แทนสหรัฐเนี่ยกลับมาเยือนไต้หวันนะคะเป็นทั้งคณะเลยนะคะจากสหรัฐแล้วก็พบกับไช่อิงเหวินนะคะที่เป็นผู้นำของ ไต้หวันนั่นเองนะคะโดยมีการแถลงว่าสหรัฐเนี่ยจะสนับสนุนในความเป็นประชาธิปไตยของไต้หวันนะคะซึ่งเป็น uncertainty risk ที่ต้องติดตามนะคะหลังจากล่าสุดเนี่ยจีนมีการตอบโต้โดยการถอนหุ้นบริษัทห้าแห่งใหญ่ของจีนออกจากกระดานตลาดสหรัฐนั่นเองค่ะการชะลอตัวของเศรษฐกิจจีนค่ะสะท้อนมาที่ตลาดหุ้นจีนนะคะซึ่งมี portion ใหญ่ใน เอ็ม เอส ซี ไอ Asia นะคะโดยล่าสุดเนี่ย performance ของดัชนีเอเชียนะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ Asia เนี่ย underperform กว่า develop market นั่นเองนะคะเช่นสหรัฐนะคะหลังจากสหรัฐเนี่ยมีการผ่อนคลายเรื่องของเงินเฟ้อแล้วก็ดอกเบี้ยที่มากขึ้นนั่นเองค่ะ Morgan Stanley ค่ะประเมินว่าเงินเฟ้อของฝั่งเอเชียเนี่ยน่าจะผ่านจุดสูงสุดแล้วนะคะทำให้มีความน่าสนใจเข้าลงทุนมากขึ้นนะคะสำหรับในเอเชียและรวมถึง fund flow ด้วยนะคะเนื่องจากว่าค่าเงินเนี่ยต้องบอกว่ามีการปรับมาแข็งค่าขึ้นค่ะหุ้นตลาดหุ้นไทยค่ะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นเล็กน้อยนะคะหลัง จี ดี พี ถ้าเทียบรายปีเนี่ยขยายตัวอยู่ประมาณ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ จาก สองจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะคะแต่ถ้าเทียบ quarter on quarter นะคะก็ปรับตัวลดลงนะคะทางนี้เนี่ยต้องบอกว่านักวิเขาบอกเขานักวิเคราะห์ได้ประเมินว่าตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีการขยายตัวต่ำกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการไว้นะคะก็เลยทำให้ค่าเงินบาทเนี่ยกลับมาอ่อนค่าลงเล็กน้อยนะคะที่ประมาณ สามสิบห้าจุดห้าสอง จากจากการขยายตัวของ จี ดี พี เนี่ยส่วนหนึ่งเนี่ยมันมาจากตัวการ ภาคการภาคการบริการนะคะที่มีการฟื้นตัวโดยเฉพาะภาคการท่องเที่ยวนะคะหลังจากมีการผ่อนคลายการล็อกดาวน์ท่ามกลางเงินเฟ้อที่ยังอยู่ในระดับสูงนั่นเองนะคะ สำหรับ การลงทุนค่ะต้องบอกว่าในสัปดาห์นี้นะคะก็ตลาดจะมีความผันผวนนะคะเนื่องจากว่ามันจะมีตัวของ Fed Minute ที่เป็น positive sentiment นะคะแต่เรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจเนี่ยอาจจะมีการชะลอตัวนะคะอย่างไรก็ตามค่ะนักลงทุนเนี่ยจับตาในเรื่องของการประชุมที่ Jackson Hole นะคะซึ่งจะเป็นการบ่งชี้เรื่องของแนวโน้มนโยบายดอกเบี้ยแล้วก็ เป็นเรื่องของ ภาพเศรษฐกิจของสหรัฐนะคะซึ่งตลาดเนี่ยกำลังตีความในเชิงบวกค่อนข้างมากนะคะก็อาจจะเป็นประเด็นหนึ่งที่ทำให้หุ้นกลุ่ม growth stock เนี่ยถือว่ามีความน่าสนใจเข้าลงทุนในระดับปัจจุบันค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะวันนี้ต้องขอบคุณและสวัสดีค่ะ